เพื่อนๆเคยเห็นวงกบที่เป็นพลาสติกแบบนี้ไหมครับ อาจจะเป็น ยู พี วี ซี หรือว่า ดับเบิลยู พี ซี ก็ตามครับ เวลาเราไปซื้อครับ ส่วนใหญ่ พี ซี แล้วคนขายเขาก็จะบอกว่ามีข้อดีแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าตัววงกบพลาสติกแบบนี้มันมีข้อเสียอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้พี่มาชวนคุยครับ อันดับแรกเลยเนี่ยข้อเสียของวงกบพลาสติกแบบนี้นะครับก็คือตัววัสดุครับมันหลากหลาย แล้วก็คุณภาพมันหลากหลายมากนะครับ ตัวพลาสติกเองที่ใช้นะครับเกรดมันเป็นยังไงจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะรู้ได้ยากมากนะครับ ความหนาของพลาสติกที่มีนะครับ แล้วก็รวมถึงความสามารถในการทนทานต่อแสงแดดด้วย ดังนั้นผลของตัวเกรดพลาสติกที่มันแตกต่างกันไปนะครับ อันดับแรกแน่นอนเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณภาพของพลาสติกมันไม่ดีพอครับ ถึงแม้ว่ามันจะทนปลวกทนน้ำได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโดนแดดเยอะๆเนี่ยมันอาจจะกรอบแตกได้นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งข้อเสียที่ควรระวัง ถัดมาก็คือความสามารถในการรับน้ำหนักนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เสริมอยู่ข้างในนะครับ เช่นเขามีการเสริมไม้ไว้หรือเปล่านะครับ หรือว่าเขามีการเสริมเหล็กไว้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นก่อนซื้อทุกครั้งนะครับ ตรวจสอบให้ดีครับว่าตัววงกบวงนั้นเนี่ยมันรับน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหนเหมาะกับประตูที่เราจะใช้หรือเปล่า และสุดท้ายก็คือเรื่องของการซ่อมแซมนะครับ ก็ต้องยอมรับสภาพนิดนึงนะครับว่าพวกพลาสติกพวกนี้ครับถ้าเกิดว่ามันมีรอยนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นรอยกระแทกหรือว่ารอยขูดลึกๆนะครับ มันอาจจะซ่อมแซมได้ยากกว่าวงกบไม้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงต้องดูลักษณะการใช้งานด้วยครับว่าตัววงกบนั้นเนี่ยหรือว่าตัวประตูที่เราใช้ด้วยเนี่ยมันมีการใช้งานที่หนักหรือเปล่านะครับ มีโอกาสจะเกิดรอยอะไรหรือเปล่า ต้องมาซ่อมเก็บสีทีหลังเนี่ยการใช้ไม้ก็อาจจะดีกว่าครับไปลองใช้กันดูครับ